มาเร็วมาเร็วไปไกลนะมาเลยนะมาเลยนะ Teddy นะฝนตกนะ Teddy มาเลยมาเลย Teddy เอ้ย Come on Teddy Teddy เร็วลูกเร็ว เร็วเลยนะ เร็วเร็วลูกเร็วฝนตกเร็วเร็วคนเก่งเร็ว Teddy Teddy ครับ Teddy ทำไมต้องหนีไปไกลขนาดนั้นด้วยน่ะปล่อยไม่ได้เลยนะหนูนะ มาลูกมา คนเก่งเร็ว Teddy ครับ Teddy Teddy เดี๋ยวแม่ไม่ปล่อยหนูแล้วนะชอบไปไกลนะ Teddy นะ ดู Teddy ดิ อะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นน่ะ Teddy นะ มาลูกมา เร็วเร็วเร็วแม่ตามไม่ได้นะไกลมากเลยเร็วลูกเร็ว Teddy เร็ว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  อืม เผลอไม่ได้เลย Teddy เนี่ยเว้ย ฝนตกนะ ดู ดูไปขนาดนั้น เร็วลูกเร็ว เร็วลูกเร็ว Teddy นะ ทำอะไรตรงนั้นน่ะเฮ้อ มาเร็วมาเร็ว ไปหาปลาอะไรตรงนั้นน่ะลูกมาเร็วมาเร็วมาเร็วคนเก่งเร็ว ดูดิ จะกลับไหม ฝนตกขนาดนั้นน่ะ มาลูกมา มาเร็วมาเร็ว โอ้ยไปกัดไม้กินไม้อยู่ตรงนู้นเนาะ Teddy นี่ทะลึ่งจริงนะ อืม Teddy ครับ มาลูกมา กินอะไรก็ไม่รู้น่ะ ฝนตกฝนตกมาแล้วมาแล้ว ไม่มาเลยน่ะ ดูดูดู ดู ดู Teddy ดู Teddy เอ๊ะเอ๊ะ Teddy มาเร็วลูกเร็ว ไปตามยังไงดู เรียกเธออานอนอยู่ตรงนั้นไปเลยไปฝนก็ตกไป ทำไมไม่มานะลูก เออ อ่ะกินไม้กินอะไรผักบุ้งเหรอ ผักบุ้งหรืออะไรน่ะ Teddy นะ ฝนตกลูกเร็ว ดูดิจะมาเปล่า ถ่ายอยู่เงี้ยดูดิจะมา Teddy ทำไมดื้ออย่างนั้นนะมาเร็วลูกเร็ว Teddy เร็วเร็วเร็ว มาแล้วมาแล้วฝนตกหนักๆนะอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะจะออกมาทางไหน Teddy อ่ะ กูจะออกมายังไง มาเร็วลูกเร็ว Teddy อืม หนูเห็นแวบๆแล้วแวบๆแล้วมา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 เร็วมาเร็ว ออกทางไหน มาลูกมา Teddy มาเห็นแล้วนะมาลูกมาเร็ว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  Teddy come on เร็วลูกเร็ว Teddy มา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 ยังยังไม่จบตรงนั้นอีกนะ Teddy Teddy ฝนตก เร็วลูกเร็ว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 ได้ด้วนเร็วเร็วเร็วมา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  มากลับบ้านเร็วมาลูกมา Teddy ยังจะไปเล่นอยู่ตรงนั้นอีกนะ ชอบฝนจริงๆเลยเว้ย มามามาอ้วนมา เร็วลูกเร็วคนเก่งโอ้ยแม่เรียกตั้งนาน ทำไมน่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้าบ้านเร็ว เดินเฉย เดินทอดน่องเฉยเด็กคนนี้เว้ย มาลูกมา มาเร็วมาเร็ว มานี่มานี่มา Teddy